สวยครับ
จะได้นี่ไงจะได้แบบ
เกิด2 คน
รู้ว่าจริงใจเขาเอาบอร์ดสีดำมาเขา add-on โหดแม่เลย
ขวานแดงเหรอ
กระต่ายขวานแดงชัวร์
เรียบร้อยกูแตกก่อนแล้วกัน
เฮ้ยอยู่ข้างบนนะเกิดข้างบนนะพี่
ใช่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 
ขวานแดงชัวร์
พี่แอบนะพี่แอบพี่แอบพี่แอบแล้ว
พี่ไม่เขาเห็นหนูวะ
เจอเขาอะไปก่อนแล้วกัน คุณจะชกไหนบนล่างบนแล้วกันปั่นล่างให้
เดี๋ยวแล้วทำไมเป็นหนูอ่ะ เอาแล้วขวานเล็ก
อ้าวไม่แดงนี่หว่าโอเค
ไม่
พี่ต้นไปเปิดใหม่
เขาเป็นขวานใหญ่พี่ เฮ้ยแล้วเล่นตรงไหนอะไม่มีเมตรฮัลโหล เดินเดินตามเดินตาม
เขาได้ไฟคนละห้องว่ะเขาได้ไฟอยู่คนละห้อง
โอ้โห ใช้ขวานใหญ่หมดเลยมันไม่มีขวานมันไม่เอาขวานเล็กอะ
พี่ตาดำนะ พี่ตาดำนะ เขาได้ไฟนะ
ขวานใหญ่หมดเลย ไม่นะ ทำไมวะที่
ได้ไหม
เอาแล้วเดินติดอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
อ้าวชิบหาย
เฮียพี่
ลาก่อนเฮ้ยตัวใครตัวมันนะไปแล้ว
เนี่ย
จะขวานแดงหรือจะอะไรก็ตามมาเขาอยู่ตรงแถวนี้เขากำลังมาหาพี่
ไปทางไหนอะพี่
เขากำลังไปทางโน้นอ่ะ
พี่เรียกเขากำลังขึ้นมากำลังขึ้นบนกำลังขึ้นบนกำลัง
เขามา ทางหนู ยัง
ขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
ทำไมเหมือนเขาจะใช้เป็นไอ้นี่วะพี่ Save the Best วะกระต่าย Save the Best ปะเนี่ย
เขาก็จะเพื่อนแล้วเขากลับไปเขากลับไปเขากลับไปนะเขา
เม็ดจะดีเม็ดจะดีอ่ะ
ตาม
กลับไป
รอยเท้าใครไปอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เจอใครไม่เจอใครแอบอยู่
เฮ้ยทำไมกูเอาโบรถพามาวะไอ้เหี้ย
เนียนอยู่ จะช่วยไหมอ่ะ
พี่ช่วยได้เปล่าอ่ะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
มาแล้วมีคนมามีคนมา
แต่ว่าพี่เอาโบรถไทม์มาวะชิบหาย
กลับไปซ้ำเหรอวะ
เห็นละ
กลับไปซ้ำกลับไปซ้ำ
โอ้เชี่ยกูแตก
เฮ้ยพี่ค้าง ช่วยด้วยพี่ค้างป้า
อะไรไหน
ป้า พี่ค้าง ดูดิ
พี่ก็เดินอยู่เนี่ย
พี่เดินอยู่เหรอ
เออพี่เดินอยู่
ปิงปิงเท่าไหร่ปิงพัง
ตอนนี้พี่วิ่งแล้ว
โอ้โหปิง
พี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อพี่วับ
ปิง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 ขึ้นเปล่าปิงขึ้นเปล่าไม่ได้เห็นปิงแป๊บ
ปิงไม่ขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวจบเกมแล้วเดี๋ยวเอาอะไรให้ดู
เขามีไอ้นี่นะเขามี
เฮ้ย
เสียงแหบดังนะพี่
มี อะไรจะบอก โอเคมันกลับไปที่มันกลับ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 อีกแล้ว กลับ
เขามีเสียงแหบดังนะพี่
โอเคโอเค
ดูเรื่อง
พี่
เขาก็อยู่ข้างบนนะเขาอยู่บนหัวพี่เป็นพี่ตาดำนะพี่ตาดำนะ
อยู่กับพี่อยู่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 กับพี่อยู่กับพี่
ไปคนหนึ่งคนหนึ่งไปช่วยมา
ได้พี่ไม่ใช่เขามี ตัดสินใจอีกนะ ฮาเลยนะทีเนี้ย
เปิร์พี่ลึกอย่างเงี้ย ตะกระต่ายเปิร์พี่ลึกขวานพี่ลึกปะเนี่ย
เขากลับบ้าน
มีใครโดนปลาขวานบ้างเนี่ย
เขาอยู่ข้างบนบ้างเขาอยู่ข้างบนวะหนูยังไม่โดนเลยหนูโดนขวัญใหญ่นะพี่ เฮ้ยเขากลับมาเหรอ แจ้งตำแหน่งหน่อยครับ พี่อำก็เงียบเลยกูไม่รู้เลย
วนไปเลย เออขวานแดงเรียบร้อย
เรียบร้อยแตกเลยละกัน
ใช่ปะขวานแดงปะ
แดงแดง เขายัดไม้อะ รอบมันดีป่ะรอบมันก็ดีอยู่นะแต่แบบ
เขาจะมาไหมเขา
ไม่ไหวว่ะ
กลับไปนะกลับไปนะไม่เอาพี่นะ
ไม่กลับหรอวะ เอาไงดีครับเขากลับมานะครับผมทำไง
ทุบเครื่องทุบเครื่องทุบเครื่องข้างบนเฉย
ให้แจ้งกูแตกเลยละกันให้
เออ
ลงมาข้างล่างแล้ว
แจ้งตำแหน่ง
ห้องน้ำระวัง เฮ้ยอยู่ตรงกลางว่ะ
เอาเต็มปะฮะ เอาเต็มเนี่ยอ่ะ
เต็มเลย
น่าจะกำลังมาหาพี่นะไม่รู้เลยอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างคนโดนแขวนอะ มาหาพี่แล้ว
เดี๋ยวต้องมีคนไปช่วยว่ะ บอกว่าขวัญแดงแล้ว perk อะไรมาวะเนี่ย ไม่กล้าไปช่วยวะ
พี่ช่วยให้ได้
ไม่รู้อยู่ไหนต้องให้คนเอาตาดำมองอ่ะ
ทำไมเสียงมันแห้งจัง
พี่ช่วยให้ได้
อ้าวเขาไม่ได้อยู่กับพี่เหรอ
อยู่นะ บังให้ทีหนึ่งบังให้ทีหนึ่ง
ไม่ต้องบังอุ้ยบอลโลทำอ่ะเอ๋
สวย
ไปละลาก่อน น่าจะเอาคนนู้นอ่ะ
สอง
พี่ปารู้อย่างเรื่องเรียนหาจะปรับปรับเรื่องอะไรอ่ะ แพทหน้าเหรอ
เอาตู้เอาตู้เปิดตู้ ไปแล้วเราก่อนเจอกัน อยู่ข้างล่างนะ
พี่อย่ามาห้องน้ำได้ไหมห้องมันจะตาย
ไม่ได้ห้องน้ำใกล้ๆห้องน้ำใกล้ๆห้องน้ำเฉย
เลี้ยวได้ฮะ
ใกล้ๆห้องน้ำเฉย
อะไรคือเลี้ยวได้วะ
อยู่ใกล้ๆเมเทพอยู่เมเทพอยู่เมเทพพี่อยู่เมเทพ
เดทฮาร์ดเลี้ยวได้คืออะไรอ่ะ จริงปะเนี่ยเดทฮาร์ดเลี้ยวได้
ทั้งวันอ่ะบอกเลยถ้ามึงจะขวาแดงอ่ะ
มันเลี้ยวได้
บอกเลยทั้งวัน
อ้าวใครมา
โอ้แม่เข้ามานั่งก่อน
คุณคือใครอ่ะ
ทำไมจะถามอย่างนั้น
คุณเป็นใครอะครับผม
ทำไมพี่ถามอย่างนั้น
<laughs>
อ่าฮะ
คุณเป็นใคร
ปั่นไปเลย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 
ปันยูปันยูปันยู จะเสร็จ
ทั้งวันทั้งวันอย่างนี้ทั้งวัน ทิ้งเอ้ยไม่ทิ้งไอ้เชี่ยไฟแดงหาย
อะไรเขามีนักประแดว
เปล่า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 
สรุปเดนฮาร์ดเขาจะปรับเป็นยังไงไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ย อยากให้ดูมากเลยว่ะ
ห้องน้ำจะเสร็จแล้วเหรอ
เขาเก็บลายเขาเก็บลายไม่ดีเขาเก็บลายไม่ดีเขาเก็บลายไม่ดีเขาเดินไม่ดีมาก ทิ้ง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  ทิ้ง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  มาดิวะไอสัตว์ <laughs> stream ไม่ใครดูดิวะไอ้เหี้ย
เขาอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะเนี่ย
อย่างชอบ อยู่ข้างล่างนะ อย่างชอบเลย
ข้างบนเครื่องหมดแล้วเหรอ โอเค
แม่ง
ข้างบนเครื่องมีบอกว่าวะ
เอ้ยมาใครก็ได้มาหาเราหน่อยเดี๋ยวบอกอะไรให้
มี ไปเครื่องเสร็จห้องน้ำ
ทำไมเสียงดังดังอ๋อเสียงแหบ
เขามีเสียงแหบดังพี่
เมเทพวนได้ตลอดชีพอ่ะ ห้ามเปไม้อ่ะเขากำลังมานะอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาแล้ว มาทั้งวันมา ยกที่สอง
มีเครื่องนึงจะเสร็จเหรอได้ยินเสียงเครื่องจะเสร็จอ่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้งเหรอทิ้งเหรอทิ้งเหรอเอาใหม่เอาใหม่ลูก เฮ้ย เขายืนนิ่ง
ฮะ
ยืนนิ่งเลย
เขาขยับเปล่าพี่เปล่า
ใช่เหรอพี่
เขาก็ขยับแหละนะ
เขาขยับยังพี่
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วขยับ
พี่อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างเหรอ
พี่อยู่ชั้นล่างแต่เขาอยู่ชั้นล่าง
ชัวร์นะพี่หนู
คือ
ป่านอยู่ไหนอะหาเครื่องไม่เจออะ
ซ่อมข้างบนนะ ปั่นอยู่หน้าประตูครับมีเครื่องหน้าประตูอยู่
อุตส่าห์ไปโดด
ฝั่งไหนไม่รู้อะ
งงด่านอะ
เขาอยู่ ที่กระโดดลงมาข้างล่างอ่ะ หัวมุมอ่ะ เปล่าวะ
เออ
ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ
อันนี้บอกว่าหัวมุม
เออ
เมื่อกี้เพิ่งวิ่งผ่านเฮ้ยเขาอยู่แถวนี้เหรอ
เขาอยู่ชั้นล่างชั้นบนพี่
ชั้นล่าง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 
ชั้นล่างโอเค
เจ้ากูเปล่า
อยู่ชั้นล่างอ๋ออยู่ตรงน่ะตรงที่กระโดดโอเคเข้าใจละ
มา เขายืนค้างเขายืนนิ่งอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> หาใครไม่เจอ หาใครไม่เจอว่ะ
พี่ถ้าเกิดเขาขึ้นมาบอกนะ
เดินแล้วมั้ง
ถ้าได้ยินเสียง
เดินแล้วนี่ว่า อ้าว
เขาอยู่ข้างล่างนะเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
เดินแล้วเดินแล้วกูแตกเลยละกัน
มานี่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 
อ้าวพี่อ้ำไม่ได้ซ่อมเหรอ
ซ่อมอยู่นะ ซ่อมอยู่ตอนแรกซ่อมอยู่
รอบใหญ่แล้วนะรอบใหญ่รอบใหญ่
ตอนนี้อะ
วนมาวนมาก่อนวน
วิ่งอยู่
โอ้ยขวัญใหญ่
มาวนมาไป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 
ได้ยินเสียงคนเจ็บอ่ะ
เฮ้ย กูเลิกเล่นแล้ว
ได้ยินเสียงคนเจ็บอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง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  ขอปั่นหน่อยแล้วกันไม่ได้แต้มเลยว่ะ
มันมีเครื่องตรงไหนเนี่ยหาเครื่องไม่เจอแล้วอะ ก็คือหาเครื่องไม่เจอแล้วตอนนี้สรุปเราไปซ่อมเครื่องไหนอะ
เออหาเครื่องไม่เจอเหมือนกัน
ห้องน้ำคือซ่อมแล้วใช่ไหมอะแล้วเหลือห้องไหน
ข้างล่างอ่ะน่าจะเฮ้ยเฮ้ยง้างมีดเฮ้ยง้างขวาน
งั้น <laughs> กระต่ายมีมีดด้วยเหรอพี่
<laughs>
อ้าวกูแตก
เขาอยู่ชั้นล่างหมดแล้วเหรอ
ใช่ เออหนึ่งที
พี่ล้มตรงไหนวะไม่รู้เห็นนะ
เฮ้ยเจอเครื่องนึงเจอเครื่องนึง
เครื่องเมื่อกี้
ข้างล่างข้างล่างเครื่องอยู่ตรงเมเทพอ่ะ
เครื่องนี้เครื่องตรงรูกระโดด
หายไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่ไหน
อะ โคตรแรง
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงไปไม่ซ่อมเครื่องนี้ไม่ซ่อมเครื่องนี้ เครื่องนี้จะเป็นที่จูพี่
มันมีเครื่องตรงไหนอีกวะเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะหรือว่าเครื่องมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วอ่ะ มีใครช่วย
เครื่องตรงรูกระโดดแรงมากอะ
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
ช่วยได้หรือไม่
ช่วย ช่วยได้เปล่า
ยกที่สองนะเว้ยยกที่สองช่วยได้นะช่วยได้ช่วยได้เขาจะโยนเหมือนพี่อยู่
โหแล้วเครื่องอยู่ข้างล่างหมดเลยทำไงดีวะเนี่ย
พี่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 
กลับ กลับ
อยู่ข้างล่างหมดเลยทำไงวะเนี่ย
พี่สาวเพื่อนเดินอยู่ตรงไม้เทพ
โอ้กูแตก
โอ้โห
โหรอบนี้รอบยาว
มันตามอยู่มันตามหนูมันตามหนู
พี่เครื่องไหนจะเสร็จอะเสร็จป่ะเครื่องนั้นอะ
ต้องถามพี่อ้ำอะ
พี่ ไม้อยู่ไหนก่อน
มาดิครับ
นี่ไง
แต่กูแตกเลยไหมล่ะ
จะเปิดประตูเปิดประตูตรงห้องน้ำ ตรงฝั่งห้องน้ำ พวกเขามีโนวันวะ
เขาเป็นน้องอ่ะ
น่านไงกูว่าแล้วกูไม่น่าพูดเลย
ไอสัตว์ ไปเฮ้ยแทงหลังหมดแล้ว bye bye ทุกคนลาก่อน
มีลูกเองไม่ใช่เหรอพี่
มี โอ้ยอุ้มว่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยพี่อ้ำแทงหลัง
พี่แตกอยู่ดีพี่เป็นสปิ
เอาฮิวก่อนฮิวก่อนฮิว
นกูแตกอยู่ดี
ฮิวก็เก้าก็ได้มั้ง
ว่าแล้วต้องมีวัน
ว่า
พี่แต่พี่อ้ำ จะตายแล้วอะ โทเทมไฟก็ไม่รู้อยู่ไหนอีกโอ้ my god
ชั้นล่างเหรอ
ออกได้ตายแล้วออกได้เลยตายแล้ว
ไม่นะ อุ้มเลยวะเปิดประตูเลยนะ
ใช่
พื้นมันมีรอยอะพี่ส่องจากเลย
ขวานบินนะขวานบินนะระวังขวานบินนะระวังขวานบินนะ
ก่อนพี่ไปก่อน <laughs> ไปก่อนเลยละกัน
ขวานบินนะ ไอ้เหี้ยพี่อยู่ตรงเบสเทพประมาณแบบหลักชาติหนึ่ง คือลายเขาเก็บลายไม่ดีไหม
แต่ก็ โอ้นี่ไง เขาเปิดเขาแปลกๆอะ
แปลกจริงอะไรก็ไม่รู้
หรือว่าเขามีแค่นี้เขาเลยเขามีอย่างนี้เขาก็เลยใส่มาอย่างนี้เหรอ
เอออาจจะ
เขาเป็นคนไทยคน
ชาวอ้อย
คนไทย คนไทย